วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A นะครับ ครับซึ่งมีทั้งหมดสองคำถาม Q&A นะครับ Q&A นะ คิดว่าจะทำประวัติตัวร้ายของช่องตัวเองไหม ทำนะทำแน่นอนนะครับโดยเฉพาะตัวร้ายหลักจาก ราชาวินเทอร์หรือ ซีรีส์เจ้านักรบจะ มาอีกทีในวันเสาร์หน้านะ ตัวร้ายในซีรีส์ตัวเอง มีพลังอะไรบ้างโอ้โหถ้าผมเล่าเนี่ยผมก็ยาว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 จะมีซีรีส์ใหม่ไหมอ้อมีครับครับแต่ผมจะ spoil หนึ่งซีรีส์ก็คือ ซีรีส์จักรพรรดิมังกรนะครับ ผมจะ spoil แค่หนึ่งนะครับคือจักรพรรดิมังกรเพราะถ้า spoil อย่างนี้ผมก็ ไม่น่าต้องไม่ น่าเป็นซีรีส์แล้ว ไม่น่าเปิดเลย ไม่เปิดนะ ผมแค่เปิดแค่หนึ่งอันนะ คิดว่าพระเอกในซีรีส์ดาบแห่งความหิวเก่งไหม เก่งนะครับดูจาก EP ล่าสุดที่ต้องกัดกินเพื่อ ถ้าหิวเนี่ยก็ต้องไปฆ่า ตัวละครอื่นๆเพื่อ ลดอาการหิวของตัวเอง แล้ว <coughs> จะมี skill เพิ่มคือไอ้ skill ของตัวนั้นอะตัวที่ฆ่าไปอะก็จะเพิ่ม skill นั้นมาแต่ คือต้องปกปิดตัวตนแถม mod อนิเมะที่ผมเอามาเลยคือมันจะเชื่อมโยงถึง mod ซีรีส์ทุกซีรีส์ด้วย <coughs> จะมีตัวละครยูทูบเบอร์มันซีรีส์ไหมมีแน่นอน มีครับมี ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น พี่มิสเตอร์พรามสตรอน ดีเบอร์นะครับแต่นี่มัน เปลี่ยนช่องแล้วดีเบอร์ ฟิกาย นั่นแหละคือสองที่กันนะ <coughs> ผมนู่นไปนะครับแต่ไม่ได้นู่นเลยยูทูบเบอร์ที่สูงสุดของผมก็ที่ผมเอามา reaction ก็น่าจะเป็น ดาฟักบูไม่ใช่ reaction อะไรพากเสียง Skibidi Bom Bom Yes Yes ไม่เชื่อดูนี่นะทุกคน ช่องแห่งความลับเนี่ย เป็นหนึ่งในเฮ้ยไม่ใช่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  ดีเวอร์ฟิกายบลาบลาบลา กูจะว่าซีมาก่อนนะเพิ่ง ลงที่อะไรวะ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวจะพากแบบสั้นๆดูก่อนนะ เอาละ จำพร้อมทุกคน ออกมาว้าวเร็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 ว มาสิกับเอสโต นี่นี่นี่
Your comrades. You did not bother saving them.
เฮ้ยสวัสดี ทำไม ถึงแล้วเหรอ
Without our help, they would die.
สวัสดี
Now, little bro,
ฟังเป็น
your base
ภาษาอังกฤษ เนี่ย
is our base.
เอ๊ะอะไรเหรอ ก็ไม่ได้โทษที จำพร้อมเลย จ้ะเฮ้ยไอ้แฮสโตนี่มันเอ้ย ฮะ เฮ้ย ฮะ นี่มันซากของเราคาเมล่าสปีกเกอร์มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พันเอสโตนี่มันแข็งแกร่งจริงฮะ วะ นี่มันเกินการไปหมดเลย ทำไมไงยิงเนี่ยสกิปปี้ก็มี เฮ้ย เดี๋ยวนะเอสโตแล้วนะ เจอเอสโตแล้วเฮ้ยเจ้า อ้า สวัสดี เฮ้ย เด็กคนสิวะ มันจะยิงทำไงล่ะ กูลาดลาวก่อนเฮ้ย มันมาแล้วจ้า ฐานทัพของทีวีแมน ในภาคใต้ภาคเหนือ นั้นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางและภาคอีสานเฮ้ยมันเกี่ยวเชี่ยว พบฐานทัพ ภาพของเราทีวีแมนนั้นจะได้เจอกันแบบว่านะฮะ อะไร เอาละ ลองศึกครั้งนี้ไว้ดีศึกครั้งนี้ไม่ง่าย ไอ้เหมือนกับศึกที่เราต่อสู้สกิบดี้ ดังนั้นอย่าไปไหนให้มาก ทำไมวะ จะออกไปเลยไง ถ้ามันเกิดบุกฐานทัพของเราได้ มันจะทำยังไงฮะ แกไม่ปกป้องได้นะฉันจะปกป้องมันได้ ยกปากซะ เดี๋ยวนี้ แกมันก็แค่ตัวเล็กๆฉันไม่ใช่ตัวเล็กแต่ฉันเป็นแค่นักวิทยาศาสตร์ อย่างน้อยแกก็ไม่ควรสากเกินไป อะไรวะ ฮี วะ โอเคพาแค่นี้พอ ต่อไปถึงข้อไหนแล้วนะ จะมีเพศหญิงขึ้นมาในซีรีส์ไมค์ครับไหม มีแน่นอนครับยังไงก็มี ไม่เชื่อไปดูคลิป ล่าสุดอันที่สองได้ผมคงไม่รีวิวมัดอนิเมะหรอกครับชอบอนิเมะต่างโลกไหมก็ต้องชอบมากหากดูเรื่องแรกที่ผมดูนะครับ จะ ตะ เนี่ย อันเนี้ยเป็นอนิเมะเรื่องแรกผมดูจันทรานำพาสู่ต่างโลก มันก็เป็นอนิเมะเรื่องแรกที่ผมดูนะคะ ครับ เป็นอนิเมะเรื่องแรกจริงๆนะ เป็นอนิเมะเรื่องแรกที่ผมดู ต่างโลกอันนั้นแนวต่างโลก เป็นอนิเมะแนวต่างโลกเรื่องแรกที่ผมดู มันก็เป็นหนึ่งอนิเมะ เรื่องแรกที่มันเป็นอนิเมะเรื่องแรกที่ผมดูจบด้วยแหละ ทั้งซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3โอเคต่อไปแปลงเขียนชุน MNKTV ดิวนี่ครับซีนะคะเก่งไหมครับโอ้ จริงนะครับ ถ้าได้ยินจาก EP ล่าสุดแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า มันเป็นถึง รองจากสวรรค์เลยนะเป็นรองแบบ ผู้ที่มีอำนาจรองจากสวรรค์นะ แต่ก็ปกปิดซ่อนตัวตนไว้นะ มีแค่บางคนที่รู้เท่านั้นนะครับ ครับ <coughs> ผมจะชี้คนที่รู้ให้ครับคนนี้รู้ คนนี้รู้ คนนี้สามคนนี้รู้นะครับ อ่ะตัวแรกคือไอดีเจผมเงินตัวนี้ แล้วก็ตัวที่สองคือไอผมม่วงตัวนี้อ่ะ แล้วตัวที่สามคือไอ้นี่นะครับ มันก็เก่งระดับ มันเกือบเก่งเท่าพระเจ้าอ่ะ คืออันเนี้ย เดี๋ยวถามเรานะครับถ้ากินข้าวอุกุบอาบน้ำก่อน คือยังไม่ตอบสักทีนะ จบ